ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ ท่านจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากขึ้น โดยเฉพาะกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิของท่าน คู่ครองจะประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับในอาชีพมากขึ้น แต่ท่านต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง เพราะดาวอังคารเข้าสู่เรือนกัมมะทำให้ท่านมีความทะเยอทะยานสูง ในขณะที่ดาวพุธเข้าสู่เรือนอริ อาจจะทำให้ท่านมีปัญหาในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวอังคาร ดาวพุธ และดาวอาทิตย์ คือ วันที่ หนึ่ง เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที ดาวอังคารโคจรยกย้ายจากราศีเมถุนไปสถิตณราศีกรกฎ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีกุมไปสถิตณราศีมีน และวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีมีนไปสถิตณราศีเมษ เรามาไล่เรียงกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ฉัตรขอเริ่มต้นที่ดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารโคจรยกย้ายไปสถิตณราศีกรกฎในวันที่ หนึ่ง เมษายน และจะอยู่ถึงวันที่ หก มิถุนายน ดาวอังคารในราศีกรกฎได้ตำแหน่งนิจ ซึ่งหมายความว่าพลังของดาวนั้นอ่อนแรงลงค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวที่สื่อถึงพลังงาน การต่อสู้ ความกล้าหาญและการแข่งขัน เมื่อดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีใด โดยปกติก็จะนำพลังที่เข้มแข็งและความกระตือรือร้นไปสู่ราศีนั้นนะคะ แต่เมื่ออยู่ในตำแหน่งนิจ พลังนี้ก็จะอ่อนแรงลง ทำให้การแสดงออกของพลังนี้อาจไม่ราบรื่น หรือไม่ได้ผลดังใจนัก เหมือนคนที่พยายามผลักดันบางอย่าง แต่ไม่มีแรงพอค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตในเรือนกัมมะของท่าน เรือนกัมมะเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานชื่อเสียงนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลก็น่าจะมีความทะเยอทะยานในการทำงาน อยากก้าวหน้าอยากได้ตำแหน่งสูงขึ้น แต่ก็ น่าจะมีความขัดแย้งกับเจ้านายหรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า ท่านอาจมีความมุทะลุในการตัดสินใจเรื่องงาน ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อชื่อเสียงของท่านค่ะ เช่นท่าน อยู่ๆก็ตัดสินใจทำโปรเจกต์ใหม่โดยไม่ปรึกษาทีมให้ดีก่อนนะคะ หรืออาจจะเถียงกับเจ้านายในที่ประชุม หรือว่ารับปากว่าจะทำงานบางอย่างซึ่งมันเกินกำลังความสามารถของตัวเองค่ะ ดังนั้นคำแนะนำในช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คิดให้รอบคอบก่อนจะพูดอะไรนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าเพิ่งใจร้อนเกินไป อย่าทำอะไรที่อาจจะกระทบต่อหน้าที่การงาน และที่สำคัญก็คือเราต้องทำงานเป็นทีมนะคะ มาต่อที่ดาวพุธค่ะ ดาวพุธโคจรยกย้ายไปสถิตณราศีมีนในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน แล้วก็จะอยู่ไปถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธในราศีมีนได้ตำแหน่งประและตำแหน่งนิจ ซึ่งก็หมายถึงว่าพลังของดาวพุธก็จะอ่อนแรงลงและไม่เข้มแข็งค่ะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิด การสื่อสาร การเรียนรู้ และการติดต่อ เมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีใดก็จะส่งผลต่อรูปแบบการคิดและการสื่อสารของราศีนั้นๆ แต่ว่าเมื่ออยู่ในตำแหน่งนิจอยู่ในตำแหน่งประ พลังของดาวก็จะอ่อนลงไม่คล่องตัวทำให้การสื่อสารอาจติดขัด ความคิดก็สับสนหรือว่าการตัดสินใจก็มีแนวโน้มว่าจะไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนอริของท่าน ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการทำงานประจำวันสุขภาพรวมทั้งการบริการค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้สิ่งที่มีเกณฑ์น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่าท่านอาจจะมีปัญหาในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา หรือท่านก็อาจจะเข้าใจงานผิดหรือสื่อสารคำสั่งไม่ชัดเจนค่ะ อย่างเช่นว่าท่านสั่งงานลูกน้องแล้วเขาก็ทำไม่ตรงกับที่ท่านต้องการนะคะ ท่านก็หงุดหงิดไม่พอใจ หรือตัวท่านเองรับงานจากเพื่อนแผนกอื่นๆ อ่า ท่านก็อาจจะเข้าใจขั้นตอนการทำงานผิดก็เลยทำให้งานออกมาผิดพลาดนะคะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นเจ็บคอนะคะ หรือว่าไม่สบายก็ไปหาหมอ แต่ว่าก็สื่อสารเอ่ออาการไม่ชัดเจน หรือว่าคุณหมออธิบายอะไรมาแล้วท่านก็ไม่เข้าใจคำแนะนำไม่เข้าใจสิ่งที่คุณหมอพูด ดังนั้นสำหรับในส่วนของดาวพุธนะคะ ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีตุลในการทำงานขอให้ตรวจสอบงานอย่างละเอียดก่อนส่งมอบนะคะ ทำลิสต์รายการไว้จะได้ไม่หลงลืมนะคะ รวมทั้งเรื่องสุขภาพก็ขอให้ใส่ใจกับเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และสำหรับดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายไปสถิตณราศีเมษในวันที่ สิบสี่ เมษายน และจะอยู่ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุดซึ่งหมายถึงดวงดาวมีพลังสูงส่งเด่นดังยิ่งใหญ่ค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพลังอำนาจ ความเป็นผู้นำ เกียรติยศ และการแสดงออก เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีใดก็จะส่งเสริมให้ราศีนั้นมีความโดดเด่น มีพลัง และประสบความสำเร็จในด้านที่เกี่ยวข้องกับเรือนนั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ในตำแหน่งอุด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวมีพลังสูงสุด ทำให้อิทธิพลของดาวชัดเจนและส่งพลังยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิของท่าน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ คู่ครอง คนรัก และหุ้นส่วนคู่สัญญา ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลก็จะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกับคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนของท่านค่ะ ถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดอยู่ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้พบกับคนที่มีบุคลิกโดดเด่น มีความมั่นใจ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ซึ่งก็อาจจะกลายเป็นคู่ครองของท่านในอนาคตนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่าคู่ครองของท่านก็จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในชีวิตของท่านค่ะ หรือคู่ครองของท่านประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับในวงการอาชีพ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของท่านนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจ อ่ะ ท่านก็จะได้พบหุ้นส่วนที่มีความสามารถ แล้วก็ช่วยให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่ว่าท่านทำงานประจำ ท่านก็จะได้พบกับเพื่อนร่วมงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้งานของท่านโดดเด่นมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ในช่วงนี้นะคะก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างพันธมิตรหรือสร้างความร่วมมือกับผู้อื่นค่ะ ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการทำงานเป็นทีมนะคะ ดีกว่าทำงานคนเดียวค่ะ
ชาวลัคนาราศีตุลคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินนะคะ เช่นมีการจัดการเรื่องการเงินที่ค้างค้าง มีการชำระหนี้สินหรือว่าปลดภาระผูกพันทางการเงินค่ะ วันที่สี่กับวันที่ห้าเมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเดินทางไกลหรือว่าการศึกษานะคะ เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคต การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ รวมทั้งการติดต่อกับต่างประเทศมีความราบรื่นค่ะ วันที่หกกับวันที่เจ็ดเมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ เรื่องการงานถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานสำคัญ ได้แสดงความสามารถ ท่านจะมีความกล้าหาญ มีพลังในการทำงาน เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงานหรือการขอความก้าวหน้าในอาชีพค่ะ วันที่แปดกับวันที่เก้าเมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเงินและผลประโยชน์ค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิด อาจจะได้รับผลตอบแทนหรือรางวัลพิเศษจากการทำงาน รวมทั้งเหมาะสำหรับการแสวงหาช่องทางรายได้ใหม่ๆค่ะ วันที่สิบถึงวันที่สิบสองเมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกันย์ เหมาะสำหรับการทำงานเบื้องหลังหรืองานที่ต้องใช้สมาธินะคะ อย่างไรก็ตามท่านก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจแบบไม่คาดคิดค่ะ แล้วก็มาถึงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล ท่านจะมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้การสนับสนุน เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาภาพลักษณ์ของตัวเองค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่วันที่สอง วันที่สาม วันที่ห้า วันที่หก วันที่เจ็ด วันที่สิบ วันที่สิบสอง และวันที่ สิบสี่ เมษายนค่ะ
ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีตุลต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์ทั้งกายและใจ เงินทองไหลมาเทมา มีแต่คนรักใคร่เมตตา ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ